กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เรานำเอาความรู้แล้วก็ข้อมูลนะคะ มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังน้องมิ้นเอาแบบหมดเปลือกเลยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ไขข้อข้องใจทุกคำถามค่ะ และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะนายแพทย์กฤษฏาไตรธรรมค่ะอายุรแพทย์ด้านประสาทวิทยาค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณหมอคะอัลไซเมอร์คืออะไรคะ
อืม ก็อัลไซเมอร์
ค่ะ
นะฮะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโรคสมองเสื่อม ใช้คำว่าโรคสมองเสื่อม แล้วก็
อืม
อืม
จะมีกลุ่มย่อยออกมา แต่ว่าอัลไซเมอร์นี่เป็นเป็นตัวเด่นในกลุ่มโรคสมอง
ค่ะ ในกลุ่มนี้
ค่ะ
ใช่
สมองเสื่อมเป็นกลุ่มใหญ่ๆอัลไซเม่อร์เป็นหนึ่ง
ใช
อืม
ในกลุ่มใหญ่ๆแต่
ใช่ ใช่
เป็นหนึ่งใน subset เออ
เด่นเด่นเอ
ได้แต่มัน
อ
อืม
มันจะมี character ต่างกับโรคอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะก่อนหน้าที่จะถามเรื่อง
แล้วอืม
character อยากรู้มากคุณหมอคนไข้ที่คุณหมอเจอมาเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์เยอะไหม
ค่ะ
คือในปัจจุบันนะครับเมื่อมีความรู้มากขึ้นแล้วก็สังเกตคนไข้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะพบ
อ๋อ
พบได้อ่าส่วนใหญ่ก็อ่าเกือบเกือบถ้ามุดมาสิบคนก็เจอหนึ่งถึงสองคน
ค่ะ อืมคือสมัยก่อนเรายังไม่รู้ว่านี่คือโรคอัลไซเมอร์ไง
อ๋อ เป็นอย่างนั้น อืม
ใช่
สมัยก่อนพอเห็นเป็นงี้คิดว่าผีเข้านึกออกมาก็บรรจุอยู่ใน
หรือว่าโรคคนแก่ทั่วไป
อ่าบรรจุอยู่ในผีเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือรู้แล้ว
อ่า
ครับ
ว่านี่คืออัล
แล้ว
อืม
ไซเมอร์
ก็อ่าในอ่าครอบครัวหรือว่าความรู้มากขึ้นคนก็สงสัย
ค่ะ อ
ค่ะ
มาให้หมอ่ดูว่าใช่หรือไม่ใช่
า อ
อ
นะครับหรือื
ืม
ม
ว่ามาจากโรคอื่นอ่าหมอก็สงสัยก็เลยคุยอ่าแล้วก็จะ
ค่ะ
ก็เลยได้ความรู้มากขึ้น
เจอเยอะขึ้น ใช่ครับ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้โรคอัลไซเมอร์ค่ะมีอาการอย่างไร
ค่ะ
และที่สำคัญมันจะมาเยือนเราตอนไหน
เออ
อืม
ก็คือเด่นๆเลยก็คือลักษณะที่เป็นอัลไซเมอร์นี่คืออ่าความจำ
ค่ะ
ครับอ่าถดถอยลงนะครับอย่างเด่นชัด
อืม
อุ้ย
แล้วก็เป็นบ่อยๆนะฮะมีระยะเวลาที่เป็นที่แน่นอนเช่นอ่าปีที่แล้วยังดีอยู่ปีนี้แย่ลง
อืม
นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนทรุดตัวลงไวมากใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ก็คือคืออ่าไม่ไม่ไม่เร็วฮะต้องต้อง
ไม่เร็ว ค่อย
อย่างน้อยก็ปีสองปีสามปีอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็เร็วแล้วค่ะคุณหมอ
ๆก็หนูว่าเร็วนะ
อ่าเร็วเนาะ
อยู่ดีๆปีนึงหนูจำอะไรไม่ได้นี่ก็เร็วนะคะคุณหมอคะ
อ้อ
<laughs>
แล้วก็มีลักษณะที่อ่าทำสิ่งที่เคยทำได้ที่มันไม่ซับซ้อนมาก
อืม
ค่ะ
นะเช่นขับรถเช่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อยู่ดีทำไม่ได้
ใช่ก็คือทำได้แย่ลงอะไรอย่างเงี้ย
คือ ค่ะ ลืมไปเลยเหรอคะคุณหมอ
คือกระบวนการคือกระบวนการเอ๊ะเราจะสตาร์ทรถยังไงจะไขกุญแจยังไงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเช่นอย่างที่คุณหมอบอกว่าเอ่อกระบวนการความจำถดถอยลงเนี่ยมัน
ใช่ ใช่
อืม
ถดถอยไปนานไหมคะเช่นสมมุติว่าจำเรื่องของเมื่อวานได้แต่จำเรื่องของปีที่แล้วไม่ได้อย่างนี้ถูกไหมคุณหมอ
อืม
ก็อาการแรกของอัลไซเมอร์เลยก็คล้ายๆนะฮะก็คือจำสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ได้
ค่ะ
เช่นเช่นเอ่อเมื่อวานไปกินข้าวที่ไหน
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย จำไม่ได้
อื
เจอใครบ้าง
หรือว่ากินข้าวกับอะไร
ม
ค่ะ
นะฮะจำไม่ได้อันนี้เป็นเป็นเด่นคือความจำเลยนะแต่
คือเหมือนว่า ค่ะ
อืม
ว่าปีที่แล้วอ่าหรือว่าสิบปีที่แล้วไปฮันนีมูนไปอะไรอย่างเงี้ยจำได้ใช่ใช่
อันนั้นจำได้ดี เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนั้นสมองยังดีไง
ใช่
มันเลยจำไปแล้วถูกไหมคุณหมอ
ใช่แต่ของใหม่เนี่ยไม่สามารถที่จะ
อ๋อ
จำได้เพราะว่าสมองมันไม่ได้ไม่ดีไปแล้วถูก
เอามาใช้ได้
ค่ะ
ใช่
ไหมคะโรคอัลไซเมอร์คือโรคเกี่ยวกับสมอง
อ่าก็คือใช่ครับก็คือจะเริ่มต้นจากจุดนี้ก่อนจากความจำอย่างนี้ก่อนแล้วต่อมาก็จะเป็นอย่างที่หมอพูดก็คืออะไรที่มันซับซ้อน
ค่ะ ทักษะ
ค่ะ
เช่นขับรถแปรงฟันไม่เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่การใช้ภาษาอะไรต่าง
อุ๊ยตายแล้ว
อ๋
อ
ๆเช่น
อ
ืม
อ่าเคย พูดอ่าอันนี้คือปากกาก็เรียกไม่ถูกก็เรียกไอ้นั่นไอ้นี่หยิบไอ้นั่นให้
พูดไม่ถูกไป
เรียกปากกาเป็น
หน่อยอ่
เรื่อยๆพู
ตู้เย็นอย่างเงี้ย
า
ดไม่ถูกไป
เหรอเฮ้ยมัน
ใช่
เรื่อย
ทำได้อย่างนั้นเลยเหรอคุณหมอ
หรือว่าอ่าเหมือนอ่าแม่ครัวที่อ่าทำอาหารอยู่ทุกวันรสชาติก็
ๆค่ะ
เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อะไรอย่างนั้นก็คือว่าทักษะในการทำอะไร
ประมาณนั้น
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณหมออาการร้ายแรงสุดๆนี่ถึงชีวิตไหมคะ
ต่างๆใช่ ส่วนใหญ่จะไม่ได้เสียชีวิตจากโรคโรคอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์ค่ะ
ค่ะ
หรือสมองเสื่อมจะเสียชีวิตจากโรคคือหลังจากนั้นคือคนไข้จะนอนติดเตียงแล้วคือจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วก็จะเสียชีวิตจากการติดเชื้ออะไรอย่าง
เป็นเพราะอะไรเขาถึงได้นอนติดเตียงคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออ่าสมองมันแย่ลงทุกส่วนแหละตอนนั้นอ่ามันมันไม่ใช่
อ๋อ
การทำงาน
เฉพาะความจำไม่ใช่ ใช่ฮะมันก็จะคือจะจะแย่ลงตามคืออันนี้จะมาก่อนแล้วก็จะมีสมองส่วนอื่น
อื ม ค่ะ เสียไป
แย่ลงตามๆมาแล้วก็ทำให้เกิด
อืม
ค่ะ
จึงทำให้เกิดเป็นโรคอื่นและ
อาการ ใช่
อืม
ทำให้เสียชีวิตในที่สุด
ก็คือสุดท้ายคนไข้กลุ่มพวกนี้ก็จะ ต้องได้รับการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาจากจาก
ค่ะ
อืม
ญาติหรือจากคนดูแล
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในตัวคนเดียวได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ระยะของอัลไซเมอร์น้องมิ้นระยะตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มเป็นนะคะคุณหมอเอาเวลาเฉลี่ยก็ได้ค่ะความยาวนานของการเป็นโรคเนี่ย
อืม ค่ะ ประมาณ
จนจนจนถึงขั้นที่ว่าเรียกว่าดูแลตัวเองไม่ได้หรือเสียชีวิตเนี่ยมันนานมากไหมคะคุณหมอ
อืม
ก็ มากที่สุดก็สิบห้าปีโดยประมาณ
อ๋อ
เร็วนะ
ใช่สิบถึงสิบห้าปีใช่ฮะก็เริ่มจากแย่ทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็
คืออาการค่อย
ก็บายบายไป
จนถึงจนถึงสุดท้ายอ่า
อ๋อเออ
ๆอืมคุณหมอจะสงสัยจริงๆแล้วเนี่ยโรคอัลไซเมอร์จะมาเยือนเราตอนไหนวัยไหนดีกว่า
สาวๆอย่างเงี้ยเป็นได้ไหม
พูดได้ไหมคุณหมอ
<chuckles> ก็คือส่วนใหญ่นะฮะถ้าส่วนใหญ่ก็คือที่ความเสี่ยงของอัลไซเมอร์คืออายุอายุส่วนใหญ่จะต้องมากก็คือเขาดูประมาณหกสิบห้าขึ้นไปถึงถึงแปด
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
สิบห้านะ
ค่ะ
ในส่วน ถามว่าอายุน้อยๆเป็นได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เจอได้
อ
แต่ว่ามันมักจะสัมพันธ์กับการพันธุกรรม
ื ม
อ๋
อ๋อ
มีความผิดปกติของของยีนของเซลล์ในสมองที่มันผิดปกติยก
อค่ะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรค ดาวน์ซินโดรมหรือคนไข้ที่สมองพัฒนาการน้อยพวก
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็ เขาบอกว่าพอโตถึงอายุหนึ่งก็สมองก็จะ
ก็จะเป็นอัลไซเมอร์
character เนื้อสมองอะไรจะคล้ายๆคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์
อื ม
เขาก็จะต้องมีคนช่วยเหลือตลอด
อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมคะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะก็มักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุแต่อาจจะเป็นไปได้หรือว่ามีเหตุเกิดได้บ้างในคนที่อายุยังน้อยอยู่ถ้าเกิด
ครับแต่ว่าเจอไม่บ่อย
อ่าถ้าเกิดเป็นปัจจัยทางพันธุกรรมถูกไหมคะคราวนี้
แต่เจอไม่บ่อย
ค่ะ
นอกเหนือจากปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะคุณหมอคะมันมีปัจจัยใดบ้าง
อืม
อืม
ที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ เช่นมดเคยได้ยินเหมือนแบบ
สภาวะแวดล้อมอืม
ช็อก
อืม
มีเหตุการณ์มากระตุ้นแบบเหมือนกับช็อกอ่ะ
แล้วก็เป็นไปเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่มด
เออ
อ่าไม่ไม่
มันมีปัจจัย
ตายละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แบบไหน
อ่ะ
เอาเหรอนี่คืออะไรฉันดูละครเยอะอ๋อนี่คือยังไงละครหลอน
อา <chuckles> ก็คือ
มโนขึ้นมานะพี่มดอ่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ก็จะเป็นพวกอ่าอุบัติเหตุทางศีรษะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าโดนอะไร
โดนตบหัวกระแทก
ไปกระทบ
กระแทก
ฟุตบาท
กระแทก
อย่างรุนแรงนะต้องอย่างรุนแรง
เออ โดนบีบคอกระแทกเสา
ค่ะ
หรือว่าอ่าบ่อยๆเช่นนักมวยอะไรอย่างเงี้ยโดนโดนโดนบ่อยๆโดนต่อยบ่อยๆกระตุ้น
อ๋อ
นักกีฬานี่ก็คือนักกีฬาทั้งหมดเลยได้ไหมคะอย่างเช่นพวกเตะ
ไม่ไม่มันก็
ไม่ไม่
ฟุตบอลหรืออะไร
บางบาง
มันต้องแบบ
อย่างเงี้ย
ชนิดบางชนิด
โดนหัวบ่อยๆไง
ครับ
นักมวยเออคนที่มีสามีเป็นนักมวยนะคะเต็มตัวเลย
อ๋อต้องโดนศีรษะ
อืมแล้วก็พวกกลุ่มกลุ่มพวกที่อ่าเป็นความเสี่ยงของเส้นเลือดอะไรต่างๆเส้นเลือดตีบอะไรพวกเนี้ย
สูบบุหรี่
อ่าสูบบุหรี่กินเหล้า
อุ้ย นั่นไง
นะอันนี้พูดถึงสมองเสื่อมทั่วๆไปนะสูบบุหรี่
ค่ะ
ค่ะ
กินเหล้าไขมันสูงอ้วนอะไรพวกเนี้ย
อื
ค่ะ
ม
ครับ
เรียกว่าน่าจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้
อืม
ก็ดูกันนิดนึงค่ะ
เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมคะเออ
คุณหมอคะแต่ว่าอ่ะพอพูดถึงเรื่องโรคอัลไซเมอร์ว่ามันน่ากลัวมากพี่มดเราจะมีวิธีการสังเกตคนรอบตัวเราอย่างไรว่าเขาเริ่มแล้วมีอาการอ่ะสมมติมิ้นเนี่ยเป็น
อืม
อย่างเนี้ยลืมลืมของประจำเลยอย่างเงี้ยคืออัลไซเมอร์ไหมคุณหมอ
บ่อย ถ้าลืมของนี่นี่ใช่ไหมคุณหมอ
เอ่อ ลืมของใช่ไหมก็จริงๆก็ไม่ใช่มัน
ค่ะ
เอาเหรอ
เป็นแค่แค่หลงลืมบางทีด้วยภาระงาน
ค่ะ
เราอาจจะ
ทำหลายอย่างอืม
ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมทั้ง
อืม
ทำกับข้าวทำอ่ากวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยจนเราละเลย
เหมือนว่าคิดเรื่องอื่น
สิ่งที่สิ่งที่ลืมเช่นอ่าลืมกุญแจอย่างเงี้ยสมมุติก็
อืม
เหมือนไม่มีสติกับอีกสิ่งหนึ่ง
อา ใช่
ค่ะ
มากกว่าเออ
ครับๆแล้วเราก็มานึกย้อนหลังอาว่าเราลืม
ค่ะแล้ว
ซึ่งเราก็
ค่ะ
ถ้าเกิด
ย้อนกลับมาทำได้
แล้วถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดอันนี้ไม่ใช่
อืมแล้วยังไงถึงใช
เรามีวิธีการสัง่เกตว่าอันนี้แกกำลังจะเป็นอัลไซเมอร์ละ
อืม ค่ะ
คือยังไงคะ
ก็คือต้องย้อนเป็นบ่อยๆ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราแก้ไขเรารู้ตัวแล้วว่าเราอ่าทำงานเยอะเราก็ปรับชีวิตเราเรากลับมาทำงานปกติเกิดเป็นอีก
ค่ะ
นะแล้วก็อ่าหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยรู้ตัวอ่าเพื่อนร่วมงานจะสังเกตเอ๊ะคนนี้ทำแล้วทำอีกเช่นอ่าทานข้าวแล้วทานอีก
ค่ะ อ๋
หรือว่าพูด
อันนี้คือตะกะ
อ
สั่งงานไปแล้วสั่งอีกอา
มาสั่งอีก
อะไรอย่างเงี้ยวนไปวนมาอย่างเงี้ย
เออ
อื
ก็คือ
ม
โดยที่ใช่
อาการเบื้องต้นอืม
ก็คืออันนี้เป็นอาการเบื้องต้นนะก็อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ที่หมอบอกก็คือทำอะไรไปแล้วก็
ทำอีกอะลืมอะ
สั้นๆน่ะหายไปหมดเลย
เหมือนลืมว่าเคยทำไป
อ๋อ
อืมใช่
แล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ใช่ในระยะแรกนะอืม
คุณหมอ มันมีความเชื่อที่เราเคยได้ยินเป็นประจำว่าอย่างเช่นคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานเนี่ยทำงานหนักมากพอให้หยุดทำงานปุ๊บกลายเป็นอัลไซเมอร์เลยมันเป็นไปได้จริงเหรอคุณหมอแล้ว
อืม
เอ่อ
มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ส่วนใหญ่ต้องดูว่างานที่ชอ่าใช้สมองหรือเปล่า
อ่า
แต่แบบว่าอ่าเขาบอกว่าอย่างงี้ก็คืองานที่แบบ routine ที่ทำทุกวันใช่ไหม
ใช่อย่างเช่นแบบอ้าวทำบัญชีทุกวันนี้
ก็เป็นไปได้คือ
อืม
คือสมองพัฒนาส่วนเดียวไม่ได้พัฒนาส่วนอื่นไม่ได้มี activity ส่วนอื่น
อืม
ค่ะ
พอหยุดใช้ปุ๊บมันเลยเหมือนแบบ
ก็เป็นก็ไอ้ส่วนที่ไม่ได้ใช้มันก็แย่ลงไป
อ๋ออาจจะเป็นไปได้
อา
อืม
คือเคยได้ที่ที่เล่าอย่างนี้เพราะว่ามันเคยมีความเชื่อคุณหมอเช่นแบบว่าเนี่ยพวกป้าป้าแก่ๆอาม่าที่บ้านอย่างเงี้ยอ
อืม
อืม
ย่างที่บ้านเราเองเนี่ย
ค่ะ
อย่าให้แกหยุดทำงานนะให้แกทำอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าให้แกหยุดคิดเนี่ยเดี๋ยวแกจะเป็นอัลไซเมอร์
อืม อืมก็นั่นแหละครับก็คือ เหมือนวิธีป้องกันอ่ะก็ต้องออกกำลังกายต้องอ่านหนังสือเขียนหนังสือ
ค่ะ อื
เล่นอะไรที่มันอ่ะไพ่ก็ได้หรือ
ม เหมือนให้
อ๋อเหมือนให้ส่งใช
อะไรพวกเนี้ยอ่าให้
สมองได้ฝึก
่ทำงานตลอด
คิดเลขอะไรอย่างเงี้ยก็คือืให้ให้สมองได้ใช้งานพวกนี้ยิ่งใช้ยิ่งดี
อ ม ค่ะ
ถ้ายิ่งถ้าถ้าหยุดก็อาจจะอาจจะ drop ลง
ไม่
อาจจะไม่
มาได้
ได้
ค่อยไหวเนาะอืม
ใช่
ค่ะ
ใช่
ค่ะคุณหมอคะทำไมในปัจจุบันโรคอัลไซเมอร์เนี่ยถึงยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
จริงๆเราเรารู้นะว่า
อืม
อืม
ว่าว่าเกิดจากอะไรก็คือในสมองมันมีโปรตีนที่มันผิดปกติขึ้นมา
อ
โอ้โฮ
นะ
ื
ค่ะ
ซึ่งโปรตีนตัวนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากพันธุกรรมที่มันผิดปกติอ่า
ม อ๋
อืม
แล้วก็เป็นการสะสมของของโปรตีนแล้วก็พวกสารเคมีบางอย่าง
อค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันไปมีผลต่อต่อการอ่าเคลื่อนที่ของเส้นประสาทอะไรพวกนี้กระแสประสาททำให้ทำงาน
ค่ะ ผิดปกติไป
อ่าแล้วก็เซลล์มันก็จะเสื่อมแล้วก็ตายไป
ค่ะ
พอเซลล์ตายไปมันก็เล็กลงไปเอ็กซเรย์มัน
เอ
ตายแล้ว
ก็เจออ่า
อ
แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นก็ต้องเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับความจำเพราะพวกนี้มันจะมันจะมีผล
อื มมันก็ลิงก์กัน
ค่ะ
ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นเขาจะไม่ได้เรียกว่าเป็นเป็นอัลไซเมอร์ใช่ซึ่งซึ่งอัลไซเมอร์นี่ก็สาเหตุเนี่ยก็คือแตกต่างจากโรคสมองเสื่อมอื่นๆ
เป็นอัลไซเมอร์แล้วอืม
ค่ะ
อืม
คือสมองเสื่อมอื่นๆจากเช่นสมมติเส้นเลือดตีบแล้วก็มีอาการคล้ายอัลไซเมอร์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะไม่เจอเซลล์พวกนี้จะไม่เจอพวก
อ๋
อ๋อคือในอันนี้ลึกลงไปแล้ว
โปรตีนอันนี้อยู่ คือถามว่าเจอไหมอ่ารู้ไหมรู้นะ
อ
ค่ะ
ปัจจุบันรู้แต่ว่ายังป้องกันไม่ได้
ค่ะ
อื
เออยัง
คุณ
ม
ยัง
คุณหมอคะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติว่าคนที่บ้านของเราเนี่ยไม่เคยมีใครมีประวัติเป็นโรคอัลไซเมอร์มาก่อนเลยแต่ปรากฏเนี่ยโตมิ้นเป็น
แล้วเราเป็น
อืม
ตอนอายุมากเนี่ยเป็นไปได้ไหมคุณหมอ
ก็เป็นได้
อุ้ย
มันก็เป็นได้นะอย่างที่คุณหมอ
โอ้มัน
เป็นได้เป็นได้
บอกสมมุติว่าเป็นนักมวยอย่างงี้อะ
อืม
ถ้าเราถ้าเรามีความ
เนาะ
อืม
เสี่ยงถ้าเรา
อ๋อไปเผชิญ
เออ
ในในครอบครัวเราอาจจะไม่มีความเสี่ยงแต่เราอาจจะมีความเสี่ยงเราทำงานเยอะไม่ได้หยุดไม่ได้ใช้อ่าไม่ได้
ความเสี่ยงนั้นเยอะๆค่ะ
เออมันก็เป็นไปได้เหมือน
ใช้สมองอะไร
พี่โมระวัง
กัน
หรือมีอุบัติเหตุทางศีรษะอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
เลยนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณหมอคะอย่างมะเร็งเนี่ยเราแบ่งได้ว่าเป็นระยะหนึ่งสองสามสี่อัลไซเมอร์มีระยะไหม
อืม
ก็จริงๆมันแบ่งได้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 หลายอย่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือเป็นได้สี่ระยะก็คือระยะเริ่มต้นที่แบบสงสัยระยะระยะแรกระยะปานกลางระยะสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ระยะสุดท้ายก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม ค่ะ
ระยะ
อืม
ที่สงสัยก็คือเริ่มเริ่มมีอาการผิดปกติทางความ
ลืมซ้ำๆเออ
แต่ว่ายังยังไม่ยังไม่ได้มีเซลล์ยังไม่ได้มีเซลล์อะไรที่ตายผิดปกติเอ็กซเรย์มายังปกืติแต่ว่าอาการเริ่มมีแล้วนะส่วนถ้าถ้าอาการเป็นมากขึ้นเริ่มชัดเจนเงี้ย
อ ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็หรือมีพฤติกรรมที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็เป็นระยะที่หนึ่งระยะที่สองก็
ค่ะ รุนแรงไล่ขึ้นมา
ใช่ไล่ขึ้นมาก็คือ
อืม
ค่ะ
จะเสียไปเรื่อยๆระยะที่สองก็จะเสียพวกไอ้อะไรที่มันทำงานเป็นเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ค่ะคุณหมอคะอัลไซ
ค่ะ
เปิดเปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยไม่รู้วิธี
เมอร์ค่ะ ค่ะ
เริ่มลืม
เปิดไม่รู้จะบิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ยังไงกำลังสงสัยว่ามันมีพฤติกรรมที่มันเกี่ยวข้องกันคุณหมอเช่นอัลไซเมอร์เนี่ยโดยเฉพาะที่มักจะเกิดกับคนแก่เนี่ยมักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวมันเกี่ยวกันใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม ค่ะ
คือเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้เป็นอาการเด่นนะของของอัลไซเมอร์เพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่า นอกเหนือจากความจำนะ เพราะว่าเวลาเสื่อมก็คือความจำก็ก็ตำแหน่งหนึ่งของสมอง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พฤติกรรมก็ตำแหน่งหนึ่งก็จะเป็นด้านหน้าสมองส่วนด้านหน้าเนาะ
อื ม
ก็เวลาการทำงานของสมองก็คือทำงานกระตุ้นกับยับยั้ง
ค่ะ
นะอ่าเคยเคยเคยกระตุ้น
ค่ะ
เคยยับยั้งสมมุติที่บอกก้าวร้าวก็คืออาจจะขาดตัวยับยั้ง
ค่ะ อา
ค่ะ
ทำให้พฤติกรรมอะไรต่างๆมันแสดงออกมา
ไปกระตุ้นอืม
อืมออกมาแบบ
ส่วนส่วนซึมเศร้าก็ตรงกันข้าม
ซึมเศร้าเออ อ๋อ ก็ขาดตัวกระตุ้น
อืม
อืม
ใช่
มันก็เลยยับยั้งไว้เยอะหน่อย
มันก็มันก็กลายเป็นว่าจากเคยเป็นยังไงก็หน้ามือเป็นหลังมือ
ค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
คุณหมอคะแล้วในทางการแพทย์เนี่ยมีวิธีรักษาโรคอัลไซเมอร์อย่างไร
อืม
อืมก็อันนี้น่าสนใจก็
ปัจจุบันนี้ อืม
ในปัจจุบันก็คือรักษาได้แค่อาการนะ
อื
อาการความจำผิดปกติแล้วก็พฤติกรรมผิดปกติโดยใช้ยา
ม ยังไปแบบยังไปจัดการที่
ใช้ยาอย่างเดียว
ยังยังไปเปลี่ยน
สาเหตุต้นเหตุไม่ได้
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เพราะว่าอ่าอย่างที่บอกอะก็ค้นคว้ามาหลายปีเราก็รู้จักโรคนี้มาเป็นร้อยๆปีแล้วล่ะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็ยังไม่สามารถเข้าไปแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
อืม
พยาธิสภาพของของตัวโรคได้นะก็แค่ว่าป้องอ่าถ้าวิธีป้องกันก็คือก็ได้แค่ป้องกันอะพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
เคยได้ยินคำว่า สเต็มเซลล์
อืม
แบบจัดการสเต็มเซลล์อะไรเงี้ย มันมัน
อ่า
มันได้ผลไหมคะคุณหมอ
ในปัจจุบันก็ยังไม่ได้ฮะยังยังอยู่ในเขาเรียกว่ากระบวนการทดลองอยู่ซึ่ง
ค่ะ ทดลองกันอยู่อ
ค่ะ
ในืใช้ในสัตว์ทดลองซึ่งก็คือกระตุ้นให้มีเซลล์ตัวแปลกๆเอ่อเป็นกระตุ้นให้เซลล์สมองมันมันเจริญขึ้นมาซึ่ง
ม ค่ะ อืม
ยังไม่เอามาใช้ในในคนนะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าก็ต้องรออีกนาน
ค่ะ
อืม
อาจจะทัน
เอาเหรอ ไม่ทันหรอกค่ะคุณหมอหนูคิดว่าหนูเสียชีวิตก่อนเป็นอัล
อุ๊ยตายแล้วทานพี่มด
อ่า
ไซเมอร์ค่ะ หนูศัตรูเยอะ
ครับผม <chuckles>
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านรอเราอยู่นะคะ ช่วงนี้เราจะพักสักครู่ ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ